สวัสดีค่ะ วันนี้แม่เต๊าะ มารายงานตัวอีกเช่นเคยนะคะ ก็วันนี้ก็แม่เต๊าะก็อยากมาอัปเดตใบหน้านะคะ ให้ดูว่า แต่อากาศเย็นมากนะคะ ได้ประมาณสามวันแล้วค่ะ สามสี่วันแล้วอากาศเย็นก็จะแต่หน้าก็ยังนวลอยู่เหมือนเดิมนะคะ ยังไงก็ต้องทันงานแน่นอนค่ะ วันนี้แม่เต๊าะก็อยากมา ล้างหน้าแล้วก็พอกหน้าให้ดูนะคะ แล้วก็แล้วก็ทาอะไรต่อในช่วงเย็นนะคะ แต่ วันนี้ก็มีสาระอีกเช่นเดิมนะคะแม่เต๊าะจะแบ่งปันนะคะ วันนี้แม่เต๊าะ ทำน้ำผลไม้น้ำปั่นผักผลไม้นะคะ เป็นสมูทตี้ เพื่อสุขภาพค่ะแม่เต๊าะจะชอบทำดื่มประจำ ทำให้ลำไส้เราดีด้วย แล้วก็ วันนี้ทำนมถั่วเขียวนะคะ นมถั่วเขียว ทำเองค่ะ แล้วก็นมถั่วเขียวนี้จะ เดี๋ยวถ้าท่านใดอยากได้วิธีทำ เดี๋ยวบอก อทักทายแม่ต๊อมานะคะ เดี๋ยวแม่ต๊อจะจะบอกวิธีทำนมถั่วเขียวดื่มนะคะ ดื่มแก้วนี้นะอร่อยไปเป็นมื้อเลยนะคะ เพราะถั่วเขาจะอิ่มนาน นะคะ ต้องดื่ม ต้องดื่มทุกวันนะคะอ่ะทีนี้เรามาเรื่องของเรา ก็คือ แม่ต๊อก็อยู่ในระหว่างที่ไล่ขุยอยู่ ก็ก็ยังคงทาเหมือนเดิม อันดับแรกแม่ต๊อก็ต้องล้างหน้า น้องหนูคุณแม่ขอ สำลีเช็ด คาโบไมล์นะคะนะคาโบไมล์เป็นการล้างหน้าที่สะอาดหมดจด เป็นการล้างหน้าด่านแรกของการทำความสะอาดผิวผิวหน้าของเรานะคะ แม่ต๊อจะขาดไม่ได้เลยค่ะ ต้องใช้ทุกวัน ใช้แล้วจะชอบในกลิ่นของเขาแล้วก็ ละมุนมาก ค่ะ เมื่อเช้านี้แม่ต๊อก็ล้างหน้าพอกพอกเสร็จแล้วแม่ต๊อก็ทาชุดเซรั่มเซต ไล่ขุยนะคะใช้ชุดเซรั่มเซตไล่ขุยยาว อ่าแล้วก็ตามด้วยกันแดด กันแดดแม่ต๊อจะเป็นกันแดดสามตัวเหมือนเดิม กันแดดสามตัวของแม่ต๊อก็คือ เดี๋ยว โอ้โหขอโทษมากเลยวันนี้รู้สึกว่าเดี๋ยวนะคะ กันแดดสามตัวเดี๋ยวน้องหนูเอามาเหมือนเดิมลูก <laughs> กันแดดสามตัวของแม่ต๊อนี่คือขาดไม่ได้ก็คือ อ่าต้อง ค่ะ สามตัวแม่เตาะนี่ค่ะก็คือเป็นกันแดด กันแดดค่า เอฟ พี เอส สิบห้านะคะแล้วก็ตัวนี้กันแดดตัวนี้จะบีบเยอะกว่า บีบมากกว่ากันแดดสองตัวนี้นะคะ กันแดดสองตัวนี้จะเป็นกันแดด บี บี และกันแดดจูบฟ้าน้องหนูมันหล่นอีกค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ มือลื่นนะคะอ่ะกันแดดสองหลอดนี้คือบีบนิดหน่อย นิดเดียวค่ะเท่าเม็ดถั่วเขียวก็ได้นะคะส่วนกันแดดหลอดนี้เราบีบเยอะแล้วก็เรามาผสมกันเมื่อผสมกันเรียบร้อยแล้วเราก็ ปะปะแล้วก็เกลี่ยเกลี่ยเท่านั้นค่ะกันแดดชอบมากกันแดดสมุนไพรของจันทร์สว่าง ก็ล้างคาโมไมล์เหมือนเดิมนะคะ แม่ต้อจะชอบ ชอบแบบนี้ค่ะชอบมากเลยรู้สึก ทำให้เราไม่มีไม่มีเหนียง <laughs> เหนียงเราจะน้อยลงแล้วก็หน้าเราจะเรียวขึ้นเหมือนกับการ ต้านแรงโน้มถ่วงของโลก นะคะผู้หญิงเราอย่าหยุดสวยนะคะต้องดูแลตัวเองนะคะ พอเสร็จแล้วแม่ต้อก็จะเริ่มวนเหมือนเดิมนะคะ เป็นการบริหารผิวไปในตัวค่ะ พรุ่งนี้แม่ต้ออยาก อยากมาคุยเรื่อง เรื่องอ่า สิ่งที่ดีๆที่ของจันทร์สว่างเขาทำเกี่ยวกับอ่า เกี่ยวกับเรื่องอ่า อ่า ผิวพรรณภายนอกของเรานะคะพรุ่งนี้แม่ต้อจะมาคุยเรื่องสบู่สปากับบอดี้มะเขือเทศแล้วก็ อ่า สองตัวนี้ด้วยดีไหมคะเดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังพรุ่งนี้นะคะตัวนี้จะเป็นตัวนวดนวดหน้าอกผู้หญิงนะคะบำรุงทรวงอกผู้หญิงอันนี้จะเป็นเวอร์จินอลเซรั่มค่ะดูแล อ่าดูดูแล อ่าน้องสาวของของคุณผู้หญิงทุกๆท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นวัยทองหรือว่าวัยวัยสาวได้ได้หมดนะคะตัวนี้จะช่วยได้เยอะเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ก็จะมาเล่าและอธิบายและมาแบ่งปันนะคะพรุ่งนี้นะคะ คือเราภายคือเราต้องสวยครบสูตรใช่ไหมคะ สวยครบสูตรก็คือ สุขภาพภายนอกสุขภาพภายใน ค่ะสุขภาพภายนอกและสุขภาพภายในนี่สำคัญนะคะของผู้หญิง คู่ คือคู่กับผู้หญิงเลยนะคะ ก็เช็ดย้อนรูขุมขนนะคะ ย้อนรูขุมขน แล้วก็ เช็ดอีกค่ะ ตอนนี้แม่ต๊อเช็ดคาร์โบไมด์ได้ได้ได้แบบปกติแล้ว เพราะว่าขุยเราหมดแล้วนะคะ ขุยแม่ต๊อหมดแล้ว ไม่มีอยู่ในหน้าแล้ว เพราะ เพราะเรารู้วางแผนการผลัดเซลล์ว่าเราจะเอากี่วัน แม่ต๊อผลัดเซลล์แบบตื้น แบบหกหรือเจ็ดวันแล้วสวยเลยค่ะ เสร็จแล้วแม่ต๊อก็จะ สบู่ เหมือนเดิมค่ะ ตีเป็นฟองเยอะๆนะคะ สบู่มังคุดเหลวมังคุด ยังใช้สบู่เหลวมังคุดหรือใช้มูสโฟมก็ได้ค่ะ มูสโฟมก็ได้นะคะ เพราะว่าเราต้องใช้ตามสภาพอากาศด้วย เมื่ออากาศเย็นเราก็อาจจะใช้สบู่เหลวว่านหาง หรือมูสโฟม ล้างหน้าของเราตามสภาพ สภาพอากาศและสภาพผิวด้วย ถ้าผิวแห้งเราก็มาใช้ มูสโฟม และก็ว่านหาง สบู่เหลวว่านหางของจันทร์สว่างนะคะ เสร็จแล้วแม่ก็ก็ ล้าง ด้วยฟองน้ำ ไปไวหน่อยนะคะ เดี๋ยวคลิปจะยาวไป ก็ นี่คือชีวิตประจำวันของแม่ต๊อที่ที่ต้องพอกหน้าทุกวัน เพราะเราพอกหน้าแล้วเรามีความรู้สึกว่า มั่นใจในความสะอาดในการที่เรามาดีท็อกผิว ดีท็อกผิวทุกวันนะคะ อย่าให้ให้ค้างค้างในรูขุมขนเรานะคะ สิ่งที่สกปรกหรือสิ่งมลภาวะต่างๆที่อุดตันรูขุมขน เราไม่อยากให้รูขุมขนเรา เรามีอะไรอุดตัน เราอยากให้สะอาด เวลาเรานอนแล้วจะผ่อนคลาย แล้วก็จะ นอนหลับสบายค่ะ ไม่ต้องกังวลเรื่องใบหน้าอีกแล้วค่ะ และแม่ต้อจะมาเล่าเรื่องหลังจากที่ไล่ขุยไปแล้วแม่ต้อก็จะ เดี๋ยวมีโอกาสจะช่วงนี้แม่ต้อยังยังใช้ชุดไฮโซไล่ขุยอยู่นะคะ ชุดไฮโซไล่ขุยอยู่ แล้วมันจะมีช่วงหนึ่งที่ขุยมันหมดแล้ว แล้วแม่ต้อเอออากาศเริ่มเย็น แม่ต้อก็จะอาจจะตอนเช้าจะเสริมด้วยโทนเนอร์ด้วยโทนเนอร์องุ่น ตอนเย็นแม่ต้อก็ก็จะเสริมด้วย sleeping mask นะคะ แล้วหน้าฉ่ำวาวเลยค่ะ ตื่นขึ้นมานี่หน้าฉ่ำมากอ่ะ วันนี้แม่ต้อก็ไม่ได้ล้าง เปลือกตานะคะแม่ต้อก็ เลยไม่ต้องลงตาเด้ง กลับไปถึงบ้านแม่ต้อจะได้ล้าง ตัวไอ้รอบดวงตาออกแล้วค่อยทานะคะอ่าเริ่มต้นนะคะ ก็ซีรั่มไว้ ซีรั่มไว้ค่ะ ถ้าจะทาไพเจลก่อนก็จะดูเหมือนหลายตัวไปนะคะ ก็แล้วแต่นะคะ ถ้ามีเวลาก็ทาได้ ไม่มีเวลาเราก็ลัดขั้นตอนไปเลยค่ะ เพราะว่าแม่ในความชอบของของแม่ซ้อนี่คือชอบทาไพเจลก่อนทุกครั้งที่จะลงชุดเซรั่ม ลูกค้าก็ชอบด้วยนะคะ ชอบตามเลยค่ะ เพราะว่ามาลองแล้วเอ้ยชอบขาดไพเจลไม่ได้เลยค่ะ ทุกคนต้องมีติดไว้นะคะ แล้วก็ตามด้วยเซรั่มทู ทาด้วยกันนะคะ อย่าแยกเขานะ ต้องทาด้วยกันนะ เป็นคู่ เป็นเซต ซีรั่มวันทูเนี่ย ต้องทาด้วยกัน เกลี่ยแล้วเรียบร้อยแล้วแม่ต้อก็จะยกทุกครั้ง ยกค่ะ ยก ยกค่ะ ยก ยกเพื่อจัดระเบียบใบหน้า ผลัดเซลล์รอบนี้มีรู้สึกพอใจมาก เพราะว่า ร่อง ร่องแก้มก็ตื้นทุกอย่างรู้สึกว่า firm ขึ้นเยอะเลยนะคะ นุ่มด้วยนะคะ ทั้งฟูทั้ง firm ทั้งนุ่ม ชอบมากเลยค่ะ เพราะว่าจะทันเวลาที่เราจะออกงานพอดี นี่ค่ะ ไม่ต้องค่ะ อุ๊ย ขอโทษ <laughs> จืดเหมือนนี้นะคะ มุมปาก ร่องน้ำหมาก แล้วก็มาอย่างนี้นะคะ ยกขึ้นมา ช่วยกันมือสองข้างของเรานะคะ ขึ้นมาที่กลางหน้าผาก นะคะ แล้วก็ เสร็จแล้วแม่ต้อจะตามด้วย ตัวซีรั่มน้ำนมค่ะ เอ็กเปิดเพียวค่ะ ชอบ ชอบสามตัวนี้มาก ด้วยกันค่ะ ทาด้วยกันค่ะ สิ่งดีๆเราก็จะเติมให้กับใบหน้าเราใช่ไหมคะ ราคาไม่แพงหรอกค่ะ แต่เรามอบสิ่งดีๆให้ตัวเรา เราต้องรักตัวเองนะคะ ผู้หญิงเรา มาปฏิวัติตัวเอง ให้ ให้ความสุขกับตัวเองด้วยการ ส่องกระจกเมื่อหน้าเราดีแล้วเราส่องกระจกแล้วเรา เรามีความสุขค่ะ มีความสุขมาก เวลาส่องกระจกแล้วเห็นหน้าไม่สวย เห็นหน้าดำหน้ามีสิวมีฝ้าหน้าเหี่ยวย่น เราก็จะไม่มีความสุข เราก็จะทุกข์ใจใช่ไหมคะ ซึ่งความรู้สึกนี้แม่ต้อผ่านมาแล้วนะคะ ผ่านความรู้สึกนี้มาแล้ว ตอนนี้ส่องกระจกวันละกี่รอบก็มีความสุขค่ะ เพราะว่าหน้าเราเปลี่ยนไปเหมือนกับ ที่ว่าสมุนไพรเปลี่ยนชีวิตจริงๆนะคะ คือแม่ต้อศรัทธามาก รักและศรัทธาสมุนไพรตัวนี้มาก เพราะตลอดระยะเวลาที่ใช้มาเกือบสามสิบปี คือไม่ผิดหวังเลยค่ะ ยิ่งใช้ยิ่งผัดยิ่งใสยิ่งลอกยิ่งจาง หน้าก็ยิ่งฟูยิ่ง firm ขนาดอายุเยอะแล้วยังไม่หยุดที่จะผลัดเซลล์นี่เพราะเรามีความสุขเราเห็นผลลัพธ์ที่ออกมาคือมันแตกต่างนะคะแม่เตาะใช้เองลองเองทุกตัวของจันทร์สว่างเราจะต้องลองเองใช้เองเพื่อที่จะพูดได้และบอกถูกใช่ไหมคะถ้าเราไม่ใช้ด้วยตัวเองแล้วเราจะพูดได้บอกถูกให้กับคนอื่นแนะนำคนอื่นถูก ไม่ถูกใช่ไหมคะเราก็ เราต้องใช้ด้วยตัวเองจริงค่ะสมุนไพรตัวนี้มหัศจรรย์มากเมื่อเสร็จแล้วแม่ตอก็ตบผงพอกเป็นแป้งนะคะ แค่นี้เอง ผงพอกตัวนี้พอกหน้าได้ด้วยทำเป็นแป้งฝุ่นได้ด้วยไม่อุดตันรูขุมขนนะคะไม่มีทางอุดตันรูขุมขนเลยนี่ยิ่งใช้หน้ายิ่งฟูยิ่งนวลค่ะ ก่อนที่จะทาก็ต้องบี แตะกับแตะแตะแตะกับฝ่ามือได้ก็ได้หลังมือก็ได้นะคะแตะเพื่อที่เพื่อที่จะให้ เพื่อที่จะให้สมุนไพรเขาแตกออกและละเอียดแต่จริงๆเนื้อเขาละเอียดอยู่แล้วค่ะเห็นไหมคะ แค่นี้แหละค่ะตอนเย็นของแม่ต้อก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ คือง่ายใช่ไหมคะ ง่ายมากเลยค่ะเห็นไหมคะ นี่แหละผลดีของการผลัดเซลล์ผลัดเอาเซลล์ที่เสื่อมเซลล์ที่ตายเซลล์ที่ ไม่พึงประสงค์เซลล์ที่มีปัญหาให้หลุดลอกออกจากใบหน้าเราแล้วพร้อมกับเสริมสร้างเซลล์ผิวใหม่ขึ้นมาทดแทนเซลล์เก่าที่หลุดออกไปเพราะฉะนั้นใช้ยังไงก็หน้าไม่บางค่ะแม่ต้อการันตีหน้าไม่บางเพราะว่าใช้นี่ใช้มาให้เห็นเลยค่ะ เห็นไหมคะ ก็ อืมท่านต้องมาลองดูด้วยตัวเองนะคะว่าใช้แล้วเป็นยังไงแต่ต้องไปให้ถึงนะคะไม่ใช่ไปครึ่งๆกลางๆผัดสมุนไพรตัวนี้ต้องไปให้ถึงคลีนให้เสร็จออกให้หมด <laughs> ล้างแล้วก็คลีนใบหน้าออกให้มันสะอาดแล้วก็เอาปัญหาพื้นฐานหน้าออกไปให้ออกออกไปให้มันหมดก่อนนะคะ สิ่งที่ไม่ดีในหน้าเรานะคะที่ตกค้างใต้ผิวเราดันออกดึงออกลอกออกให้หมดแล้วเสริมสร้างเซลล์เด็กเซลล์ผิวใหม่ขึ้นมาเป็นเซลล์ผิวที่พวกเราชอบและเราต้องการที่ทุกคนมาผลัดเซลล์ก็เพราะสิ่งนี้แหละค่ะคือผลัดเอาเซลล์เสื่อมออกแล้วก็เสริมสร้างเซลล์ใหม่มาแทนนี่แหละทำให้แม่เตาะโกงอายุเป็นการชะลอผิวด้วยการผลัดเซลล์เสื่อมค่ะ โอเคนะคะแล้วก็ อ่า น้ำผลไม้ มีหลายอ่ามีเบอร์รี่มีบีทรูท อ่ามีแครอทมีมะเขือเทศ แล้วก็มี เสาวรส อ่าฝรั่ง แล้วก็มะม่วง มะม่วงด้วยค่ะแล้วก็จะมี อ่าโอ้หลายตัวนะคะแล้วก็ผัก ผักอ่อมแซบเมื่อเช้าหาคะน้าเคลไม่มีก็เลยเอาผักอ่อมแซบผักอ่อมแซบอีสานเขาเรียกผักอ่อมแซบนี้ก็มีประโยชน์นะคะไม่ต้องเอาผักอ่อมแซบ กับ watercress มาปั่นรวมกันแล้วก็ ดื่ม นะรักตัวเองนะคะทุกท่าน อันนี้นมถั่วเขียวแล้วก็ใส่ใบเตยด้วยหอมอร่อยค่ะเราไม่ใส่น้ำตาลนะคะเราจะเอาความหวานธรรมชาติค่ะ อ้าวทีนี้ก็หวังว่าทุกท่านคงได้ประโยชน์ที่แม่ต๊อมาแบ่งปันนะคะก็วันพรุ่งนี้ค่อย มาดูคลิปที่แม่ต๊อจะ มาคุยเรื่อง เรื่อง เรื่อง เวอร์เวอร์จินอลซีรั่มของผู้หญิงนะคะของคุณผู้หญิงผู้หญิงนะคะแล้วก็ นวดนวดทรวงอกนะคะแล้วก็จะมีสบู่สปากับมะเขือเทศที่แม่ต๊อจะมาเล่าให้ฟังว่าผิวกาย ดูแลยังไงนะคะคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะต้องขอขอบพระคุณมากๆค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ